ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณนนทชัยนนทกานันท์นะครับท่านเป็นผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดชลบุรี ว.พานิชครับสวัสดีครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับร้านเครื่องเขียนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายแต่ร้านของเราเนี่ยมีความแตกต่างและก็หลากหลายมากกว่านั้น
ครับ
อยากให้ ขออนุญาตเรียกพี่บิวแล้วกันครับสั้นๆพี่บิวช่วยพาไปดูในร้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ครับ ครับก็ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศสดๆของร้านเลย
ใช่
นะฮะที่แบบมีคนเข้ามาตลอดทั้งวัน มีส่วนไหนยังไงที่ เรามีแบ่งโซนยังไงบ้างครับพี่บิวครับ
ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าทางร้านเนี่ยเปิดมาได้ประมาณ50ปีแล้ว จุดเด่นของร้านก็คือมีสินค้าครบครัน ใครต้องการอะไรเนี่ยก็จะมาที่ร้านได้เลยก็จะได้ของครบนะครับผมบางสินค้าบางประเภทเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยยังไม่สามารถหาซื้อได้เลยก็ต้องมาซื้อที่ชลบุรี
ยกตัวอย่างครับว่าอะไรสินค้าประเภทไหนที่แบบชาวกรุงเทพชาวปริมณฑลนี่ไม่สามารถหาซื้อได้ที่มาซื้อ
ด้านในเลยครับเป็นพวกอุปกรณ์งานประดิษฐ์
อุปกรณ์การประดิษฐ์นะฮะแต่ว่าสมมุติว่า ยกตัวอย่างอย่างที่ทราบวันนี้ว่าตอนนี้ทางวชลบุรีพาณิชย์เนี่ยได้มีการทำการค้ากับที่จังหวัดสมุทรปราการด้วย
ครับผม
เป็นเกี่ยวกับหนังสือเรียนอันนั้นก็คือแบบว่า มีการสั่งซื้อเยอะมากๆเลยหลายโรงเรียนในเทศบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และที่สำคัญถ้าสมมุติว่าอยากจะได้กระเป๋า
ครับ
ไปทำตราสัญลักษณ์โรงเรียนเรามีไหมฮะ
มีครับก็สามารถสั่งได้ครับผมก็สามารถจะเลือกแบบกระเป๋าก่อนเนาะแล้วก็สามารถสั่ง ว่าจะใส่ตราโรงเรียนแบบไหนมีทั้งเป็นย่ามเป็นทั้งเป้หรือกระเป๋านักเรียนก็ทำได้หมด
เราสามารถทำให้ได้หมดเลย
ได้ครับ
นะครับ
ครับผม
และโซนเอาไล่เนี่ยโซนแรกได้ไหมครับเรามีเครื่องแบบนักเรียนก็สามารถสั่งหรือว่าเขตปริมณฑลกรุงเทพก็สามารถสั่งซื้อได้เลย
สั่งได้ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องหมายข้าราชการ
อือฮึอือฮึ
นะครับผมแล้วก็เป็น ชุดนักเรียน
อือฮึ
รองเท้านักเรียนแล้วก็ ธงชาติธงสัญลักษณ์
ครับผม
ครับ
อ๋ออันนี้นะฮะก็เรียกว่ามีครบเรามีหลากหลายเลยทีเดียว
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นที่ต้นๆของจังหวัดชลบุรี นะแล้วก็เขาเรียกว่าครบมากที่สุดนะตอนนี้ไหม
ใช่ ณตอนนี้นะครับใช่
อันนี้สัญลักษณ์ราชการทุกอย่างมีครบ
เครื่องหมายราชการใช่ครับผม
นะครับ
ก็อันนี้ก็เป็นจุดขายของร้านอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ที่ว่า ข้าราชการจากจังหวัดอื่นเนี่ยหาซื้อที่อื่นไม่ได้ก็ต้องมาซื้อที่นี่เหมือนกัน
รู้สึกว่าสัญลักษณ์นี่จะมีเยอะกว่าบางร้านอีกนะครับใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้
อันนี้คุณแม่ครับ
คุณแม่ นะครับคุณแม่ของท่านผู้จัดการร้านนะครับผมใครที่มาซื้อก็ต้องเจอคุณแม่เจออาม่าเจอ
ใช่ครับก็นี่คือเป็นมาสคอตของทางร้านไปแล้ว
ป้าๆอย่างนี้เนาะ เป็นมาสคอตเลยเราไม่ต้องจ้างใครที่ไหนเลยเราใช้ผู้ใหญ่เป็นมาสคอตเลยมาที่ร้านต้องเจอ
ใช่ ครับผม ใช่
นะฮะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราจะมาคุยกับเขาเรียกว่ารุ่นบุกเบิกของร้านชลบุรี ว.พานิชนะครับสวัสดีครับอาม่าใช่ไหมครับตรงนี้อาม่านะฮะอาม่าขายมาทำธุรกิจนี้มาตั้งกี่ปีแล้วครับ
จ้า อ๋อ50 กว่าปีฮะ
โอ้50 กว่าปีแล้วนะฮะ
จ้า
แล้วตอนแรกนี่เราทำตั้งแต่ร้านเล็กๆเลยหรือว่าไงครับ
<laughs> สองห้อง <laughs> ถ้าไปดูแล้วตรงนู้นน่ะสองห้องร้านเก่าสองห้อง <laughs>
ทำสองห้อง ตอนนี้คือกิจการนี้โตไปมากแล้วทีเดียว
ตอนนิดหน่อย
นะ แล้วเป็นไงครับตอนแรกขายเริ่มขายจากผลิตภัณฑ์เป็นหนังสือเรียนหรืออะไรไหนอยากเล่าอยากให้เป็น
<laughs> อ๋อ
วิทยาทานให้กับคนรุ่นใหม่ครับ
จ้า สมัยก่อนนะขายขนมกาแฟน้ำแข็งใส
ครับผม
ขายหนังสือนิดหน่อย <laughs> ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นนะ <laughs> ขายมาเรื่อย
เรียกว่าเป็นร้านค้าโชห่วยที่แบบว่ามีของครบทุก
ๆ มีของอาจารย์
หลากหลายเลยทีเดียวแต่ตอนหลังนี่เราก็เปลี่ยนมาแบบเจาะเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การเรียนมากขึ้น
จ้านิดๆหน่อยหน่อย ใช่ ใช่ใช่อากงขึ้นมาขายก็ขายเยอะขึ้นไงสมัยก่อนอะเราขายคนเดียวแล้วก็ขายเริ่มต้นนิดหน่อย
ครับ อ๋อ
อากงสมัยก่อนมันอยู่ประจีน
ครับผม
แล้วเราอยู่ทางนี้
พูดดังๆได้เลยครับอืม
อ่า
ครับ
ก็เลยตอนหลังอากงมาเขาก็มาขายหนังสือ ก็เริ่ม ใหญ่ขึ้นหน่อยอย่างนี้ค่ะ
อ๋อครับผม
ทีแรกเราก็ทำเย็บผ้าไปด้วยนะไม่ใช่ขายของอย่างเดียวอะ
เอาสิ
เย็บผ้าด้วย
อ่า
เออผสมผสานถึงได้ถึงอย่างนี้นะ
ครับ อืม
โอ้สมัยก่อน <laughs> ผ้า
ทำทุกอย่างเลย
ขายน้ำแข็งใสบ้างอะไรนี่ไอ้นนไอ้นี่อะขายทุกอย่างนักเรียนเขาชอบมาน้ำแข็ง
อ๋อ
กาแฟขนมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วขายสมัยก่อนมีโรงเรียนกลมเนาะโรงเรียนกลมอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
โอ้คนเยอะ สมัยก่อนเด็กมันเยอะ
อ๋อ
แล้วขาย
ต้องบอกว่าที่จริงเนี่ยต้องมาสัมภาษณ์อาม่าอีกเทปหนึ่งนะเพราะว่าเป็นประวัติวิทยาทานให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้เลยว่าต้องขยันใช่ไหมครับประเด็นหลักคือต้องขยัน
ใช่ต้องอดทนขยันขึ้นมาไม่ใช่ว่าจู่ๆมันจะได้อย่างเงี้ยนะ
อ๋อนี่กี่ปีเอาจริงอาม่าแบบกว่าแบบจะเราจะปั้นจนมันแบบโอเคขนาดนี้
โอ้ 60 ปีแล้ว
60 ปีเขาเรียกว่าทำมาตั้งแต่ช่วงสาวๆเลยทีเดียว
ใช่อันนี้ 80 ฝานะ
นะฮะ 80 กว่า
เออ
แล้วนี่นั่งเคาน์เตอร์มาตลอดเลยครับอาม่า
<laughs> แล้วก็ช่วยใส่ถุง
โอ้ทำทุกขั้นตอนของร้านนะฮะอื
จ้าอ่า
อันนี้ก็เป็น น้องอาม่า
มีคนช่วยแล้วแล้วน้องด้วยน้องสาวด้วยแล้วไปแค่เชียร์ช่วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันอย่างเงี้ย
อ๋อ
คนลูกน้องของอาม่า20 กว่าปีนะ
ครับ
คนน่ะอยู่20 กว่าปี
เรียกว่าลูกน้องบางคน20 กว่าปี
ใช่20-30 ปีนะ
อยู่เป็นครอบครัวเลยทีเดียว
ใช่
นะฮะ
ไงเนี่ย เราแบบนะเลี้ยงเหมือนแบบ
ครับ
ลูกๆอะนะ
มีอะไรจะฝากถึงลูกหลานแล้วก็คนที่ได้รับชมอยู่ทั่วประเทศเลยว่า เราเนี่ยทำกิจการขนาดนี้ครับ
ทุกอย่างต้องอดทนเนี่ยลูกชายมารับช่วงแล้วทีนี้หลานชายมารับช่วงอย่างเงี้ย
อดทน
คนเราต้องอดทนทุกอย่างมันทั้งได้อย่างนี้นะไม่ได้ทำแล้วโอ้
อืม
หนักใจอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่
ครับ
ทุกอย่างต้องอดทนมันทั้งได้
อือฮึ
ทุกวันนี้
คาถาง่ายๆเลยอดทนและจะประสบความสำเร็จนั่นเอง
นะ ใช่
นะครับ
จ้า
อ่าฮะ นี่นะฮะก็เขาเรียกว่ากว่าจะ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับชลบุรี ว.พานิชนะครับต้องผ่านการเขาเรียกว่าตั้งใจทำแล้วก็อดทนมาขนาดนี้นะครับ ครับพี่บิวครับตอนนี้เราก็อยู่ในโซนที่เขาบอกว่า กรุงเทพและปริมณฑลเผลอๆยังหายากเลย
เป็นของหายากใช่
นะครับก็มีแบบเขาเรียกว่างานประดิษฐ์ต่างๆไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเย็บผ้าหรือว่าการทำประดิษฐ์ทุกรูปแบบ
ครับผม
เราสามารถสั่งซื้อ ได้ที่นี่เลย
สั่งซื้อได้ที่นี่เลยครับ
อืม
คือปัญหาหลักของอุปกรณ์พวกเนี้ยครับเขาจะขายเป็นร้อยเป็นจำนวนมากๆครับผมแต่ว่าผู้ใช้เนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะมากทางร้านก็เลยทำมาแบ่งใส่ถุง
อ๋อ
ให้
คือเราเขาเรียกว่ามีขายปลีกด้วยนั่นเองคือที่อื่นเนี่ยต้องซื้อจำนวนล็อตเยอะๆ
ใช่ใช่ครับผม ครับผม
อืม
อย่างพวกลูกปัดอะไรพวกเนี้ยครับผมบางทีเนี่ยเขาขายกันเป็นร้อยเม็ดเลยนะครับแต่ว่าทางร้านก็มาแบ่งใส่ถุงไว้ให้
ต้องดูเลยครับ อ๋อ อันนี้นี่เราอำนวยความสะดวกให้กับพวกนักเรียนนักศึกษา
ด้วยครับผมที่ทำงานฝีมือในโรงเรียนเวลา คุณครูคาบงานบ้านงานประดิษฐ์อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าฮะนี่ครับท่านผู้ชมคือปกติถ้าเราจะเห็นตามร้านทั่วไปส่วนใหญ่ต้องมีแบบ100 เม็ดขั้นต่ำเป็นถุงใหญ่ๆ
ใช่
ซึ่งซื้อปริมาณมากๆซึ่งไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนั่นเอง
ใช่
อันนี้เราก็ทำให้แบบเอื้อเฟื้อให้นักเรียนนักศึกษานะฮะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงส่วนเขาเรียกว่าสื่อการเรียนการสอนใช่ไหมครับพี่บิว
ครับผมก็ทางร้านเนี่ยจุดขายของทางร้านอีกจุดหนึ่งเนี่ยครับก็คือเป็นสื่อการเรียนการสอนที่สามารถเอามาลงตามงบโรงเรียนได้นะครับผม
อ๋อ
ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้มีตั้งแต่สื่อประถมวัยยันสื่อมัธยม
เรียกว่าที่จริงแล้วเนี่ยเด็กจะพัฒนาการเนี่ยส่วนใหญ่ต้องมีการเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวของร่างกาย
เลย ใช่ครับ
การจับนู่นจับนี่เล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ใช่ครับการเรียนการสอนสมัยเนี้ยจะเรียนแต่ในหนังสือเรียนอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมก็จะต้องมีสื่อการเรียนการสอนเนี่ยเพื่อช่วย
อืม
เสริมพัฒนาความศักยภาพของผู้เรียนด้วยนะครับ
นะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอันนี้ก็คือแบบเราก็เป็น
ช่วยถือ
ตัวเลขหรืออะไรเอ่ยยังไงมันเล่นยังไงครับ
เป็นช่องครับบล็อกภาษาอังกฤษ
อ๋อแล้วเอามาใส่วางให้ตรงว่า
ใช่ให้ตรงช่องว่าเลข
อ่านถูกไหมวันต้องเป็นตัวนี้นั่นเอง
ใช่ครับว่าเลข3คืออะไร three คือตัวไหนอะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋อก็มีบอกหมดเลย
ครับ
นี่บางครั้งตอนเด็กผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าคูณภาษาอังกฤษหารภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรเนี่ยเด็กสมัยนี้จะเก่งกว่าผมแล้วก็ได้นะ
ใช่ผมมารู้ว่าตอนโตเหมือนกันครับ
นะฮะแบบพวกแบบ
ครับผม
circle นะวงกลมแต่มันก็มีเขาเรียกว่าหลากหลายครบแต่ว่าอันนี้ในส่วนของเขาเรียกว่า เป็นโมเดล
ครับ
ที่จะเขาเรียกว่าอยู่ใน โซนของพวกหม
เป็นโมเดลร่างกายมนุษย์ครับผมตัวนี้ก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็จะนิยมสั่งซื้อไปไว้ที่ห้องวิทยาศาสตร์นะครับผม
อืม อืมถ้าให้ดีนะ
ตัวนี้ก็จะบอกจำลองทุกส่วนของร่างกายเลยครับ ตัวนี้สีสันสวยงามและไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อน
อ๋อมันดูไม่น่ากลัวงั้นเองคือต้องบอกว่าหนูๆคนไหนอยากเป็นหมอ
ครับ ใช่ ครับ
อยากเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายเนี่ย
อ่า
ควรมีตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้นทุนไม่ได้แพง
ไม่ได้แพงมากครับใช่ครับผม
มันมูลค่าไม่ได้แพงขนาดนั้นแล้วก็คือสามารถซื้อที่บ้านเองก็ได้ด้วย
สามารถหา ได้ ซื้อไปเก็บไว้ที่บ้านได้เลยใช่ไหมครับ
นะฮะก็สามารถสอนลูกหลานได้
ครับผม ครับผม
ครับแล้วก็อุ้ยของเล่นเขาเรียกไม่ใช่ของเล่นเขาเรียกว่าสื่อการเรียนการสอนยังมีอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นจุดเด่นของทางร้านด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะครับอีกอย่างหนึ่งสื่อที่สำคัญก็คือในเรื่องของซีดีนั่นเอง
ใช่ครับ
เราก็แบบในเรื่องของวิชานาฏศิลป์อนุรักษ์ความเป็นไทยก็มีใช่ไหมครับ
อ่า ก็มีครับผมมีหมดเลย ใช่ครับ
อีกอย่างที่สำคัญเด็กคืออนาคตของชาติ
ใช่
นะครับ
อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเด็กปฐมวัยเนี่ย มันหรือช่วงชั้นอนุบาลนะครับจะเป็นช่วงชั้นที่เด็กมีพัฒนาการเยอะที่สุดแล้ว หนังสือเรียนเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันที่ว่า จะช่วยในการเสริมสร้างพัฒนาการสำหรับเด็กปฐมวัยนะครับผม
ครับ
ทางร้านก็ได้มีจัดหนังสือสำหรับเด็กปฐมวัยเนี่ยไว้หลากหลายสำนักพิมพ์และหลากหลายรูปแบบมากครับผม
อืม งั้นเดี๋ยวผมขอเลือกเล่มนี้ดูสีสันสวยงาม นะ ให้ทางท่านผู้จัดการเสนอเลยนะฮะโอ้เดี๋ยวนี้เขาสีสันสวยนะฮะถ้าเป็นเด็กอนุบาลอย่างนี้เป็นผมผมก็ตั้งใจอ่านนะ
ได้ครับ ครับผม ครับอันนี้เป็น
นะฮะ
A ถึง Z นะครับจะมีสติกเกอร์ด้วย
อืมโอ้มีสติกเกอร์ด้วยอันนี้เด็กก็สามารถแปะเล่นเองได้เลย
ใช่ แปะเล่นได้เลยครับผม
เขาเรียกว่าให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการในการแบบดึงอะไรที่แบบ
ความคิดสร้างสรรค์
มากขึ้น
ใช่ตรงนั้นเลยครับผม
นะฮะมันแปะยังไงเนี่ยลองคือถ้าเอาสติกเกอร์นี้มาแปะตรงยังไงนะครับ
แปะตรงไหนก็ได้ครับตามที่น้องๆเขาอยากจะเล่นหรือว่าจะมีช่องเว้นว่างไว้ให้บางตัวนะครับ
อ๋อครับ
ก็สามารถเอามาแปะได้
แล้วก็เป็นการสอนการเขียนตัวหนังสือ
ใช่ครับ
ด้วยสอนการเขียนหนังสือว่าเขียน
สอนวิธีลากเส้น
อย่างนี้
ว่าตัวอักษรตัวเนี้ยจะต้องลากเส้นแบบไหนบ้างยังไงครับผม
แล้วก็มีสะกดด้วย
ใช่ครับมีเสียงมีคำแปลให้ด้วย
มีทั้ง ครบเลยนะฮะ
ครับผม
มีเขาเรียกว่าเป็นคำศัพท์เหรอฮะ
ครับเป็นคำศัพท์
เด็กๆใจดีระบายสีไอศกรีมอ๋อเป็นการเหมือนเป็นการพูดคุย
ก็เป็นคำบอกใช่เป็นคำแนะนำให้เด็กว่าต้องทำยังไงหรือแนะนำผู้ปกครองเด็กปฐมวัยอาจจะยังอ่านไม่ออก
ครับ
ครับผมก็อันนี้แนะนำผู้ปกครองว่า เวลาจะไปสอนลูกปฐมวัยให้มีพัฒนาการเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
เรียกว่ามีคู่มือเสร็จในนี้เลย
ใช่ครับผม
แล้วก็ใครที่คือไม่จำเป็นว่าจะเป็นโรงเรียนสถาบันคือแบบผู้ปกครอง
ซื้อไปใช้ที่บ้านก็ได้ครับผม
นะฮะ เราก็มีให้
สามารถสอนลูกได้ตัวเองได้ครับผมสามารถเลือกสรร
ขายปลีกขายส่งแบบเป็นเล่มกี่ล็อตไงมีหมด
ได้ครับผมมาซื้อปลีกได้ที่ร้านนะครับสามารถมาเลือกได้เลยครับ
ครับผมก็นี่นะฮะสีสันสวยงามอย่างนี้นั่นเองผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็เขาเรียกว่าอยู่ในส่วนของโซนห้องสมุด ซึ่งต้องบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเนื้อหนังแปลกมากเลยฮะทำไมผมไม่อ่านหนังสือสวยๆอย่างนี้
ก็เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยหนังสือห้องสมุดเนี่ยมันยังไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักในโรงเรียนนะครับผมตอนนี้ก็ทางร้านเนี่ยก็เลยมีโครงการหนึ่งขึ้นมาคือทางร้านเนี่ยจะรับจัด หนังสือห้องสมุดให้กับโรงเรียนเลยเป็นชุด้ตามความต้องการของโรงเรียนได้เลย
โอ ครับ
ก็คือว่าถ้าโรงเรียน แจ้งมาว่าทางโรงเรียนเนี่ยเป็นระดับชั้นประถม ทางร้านเนี่ยก็จะเลือกหนังสือที่เกี่ยวกับเด็กประถมเป็นหลักนะครับหรือว่าอยากทางโรงเรียนอยากได้หมวดไหนเป็นพิเศษไหมอยากได้วรรณกรรมสำหรับเด็กอยากได้ภูมิศาสตร์หรืออยากได้ความรู้ทั่วไปทางร้านจัดให้ได้หมด
ครับ สมมุติเนี่ยผมว่าเป็นคนเป็นเด็กที่แบบแปลกๆหน่อยชอบแบบพวกเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับเรื่องภัยธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ทางร้านก็มีเหมือนกันครับผม
เพราะผมว่าน่าจะดีนะมันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป็นการปลูกฝังตักเป็นการเตือนให้เราเนี่ยรู้รักธรรมชาติได้เห็นโลกที่กว้างขึ้น
ใช่ครับคือหนังสือเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าหนังสือห้องสมุดเนี่ยทำออกมาสวยงาม
อืม
มากกว่าแต่ก่อนเยอะ แล้วก็มีหลากหลายให้เลือกมากขึ้นจะไปยึดจากแต่เดิมอย่างเดียวคือเป็นหนังสือให้ความรู้หนังสือเรียนอย่างเดียวในห้องสมุดเนี่ยก็ไม่มีเด็กที่อยากจะเข้าไปอ่านนัก
อืมต้องบอกว่าที่จริงกลางวันเนี่ยเด็กควรเข้าไปอ่านหนังสือเปิดหนังสือเนาะเพื่อให้ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่ ห้องสมุดควรจะทำหน้าที่ของมันเอง
อื
ตรงนั้นแต่ว่าพอหนังสือในห้องสมุดเนี่ยมันไม่มีความน่าสนใจไม่มีความน่าดึงดูดเด็กนักเรียนเนี่ยก็ไม่เข้า
ม อืม
ครับผม
งั้นผมขอสุ่มสักเล่มนะฮะเดี๋ยวลองดูอ่ะเล่มแรกแล้วกันเกี่ยวกับทวีปแอฟริกาซึ่งเขาเรียกว่ามันเป็นการเปิดภูมิทัศน์นะเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านผู้จัดการช่วยถือให้หน่อยโอ้เปิดมาท่านผู้ชมคือสีสัน
ได้ ครับ ได้ครับผมเอาเลย
สวยมาก
ครับ
ไม่เหมือนแต่ก่อนเลย
ใช่คือแต่ก่อนถ้าเกิดเราเป็นเด็กเนี่ยเรามีหนังสือพวกนี้อยู่ในห้องสมุดเราก็อยากจะเข้าไปอ่านเนาะ
นะฮะ อืม
มันบอกทุกอย่างเลยบอกทั้งแผนที่ทั้ง ภูมิศาสตร์ของ ทวีปที่เราสนใจได้หมดครับผม
ครับผมนะฮะเดี๋ยว ขอเปิดดูสักโหมันแบบมันบอกละเอียดมากเลยนะฮะ
ครับผม
คือกลางวันเข้าไปนั่งอ่านอย่างเงี้ยเหมือนเราได้ไปเที่ยวแอฟริกาเลย
ใช่บอกถึงสถานที่สำคัญด้วย
นะฮะ อ่าฮะ
อาครับ
อเมริกาเขตอเมริกาโอ้ทวีปอเมริกานะฮะก็คือทุกอย่างเนี่ย มันได้ความรู้จักห้องสมุดจริงนะ
ใช่ครับ
ที่จริงมันมีหมดนะฮะแต่ว่าเราต้องดึงดูดมันเข้าไปดึงดูดเด็กๆเข้าไปนั่นเองคือ
อืม
หนังสือสถานที่สวยงาม
ครับ
นะครับ โอเค อันนี้ก็ อ๋อนี่ผมติดใจเล่มนี้ขออนุญาตแกะดูได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ธรรมชาติแผงฤทธิ์เนี่ยมันน่าจะแบบให้ท่านผู้จัดการ
มาช่วย
เพราะว่า ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ธรรมชาติก็โหดร้ายกับคน เรียบร้อยแผงฤทธิ์ยังไงโอ้โห คืออันนี้คือหนังสือห้องสมุดเหรอ
ใช่ครับนี่คือหนังสือห้องสมุดครับ
ตอนเด็กผมอยากเรียนอย่างนี้จังเลย
เด็กนี่เราจะเห็นกันแค่เป็นหนังสือขาวดำ
ใช
แล้วก็หนั่งสือความรู้หนังสือเรียนอย่างเดียวมันไม่น่าสนใจเท่าไหร่
นะฮะเด็กสมัยนี้โชคดีแล้วนะหนูๆนะต้องไปอ่านนะ โอ้นี่คือธรรมชาติเหรอเนี่ย
ครับผม
อันนี้โห
นั่นคือน้ำแข็ง
อ่าฮะ
ครับ
เรียกว่าเราคัดสรรทุกสำนักพิมพ์ที่ว่าดีจริงๆแล้วก็ช่วยพัฒนาการเด็กนั่นเองนะครับเรามีเด็กทุกช่วงวัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทุกช่วงวัยครับหนังสือเรียนมีตั้งแต่ระดับประถมวัย
ครับ
ยันถึงมัธยมปลาย
มัธยมปลาย
ครับผม
มหาลัย
มหาลัยเนี่ยยังไม่มีครับ
ยังไม่มีขนาดนั้นนะฮะเรา
ครับผม
แต่ถ้าข้อมูลแน่นขนาดนี้ผมว่าเด็กได้เปิดผ่านๆเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาเก็บเป็นข้อมูลความรู้เนี่ยเขาไปสอบเอนทรานซ์หรือสอบอะไรเขาก็มีความรู้นะ
ใช่ครับมันเป็นความรู้ติดตัวของเด็กไปอะครับ
ใช่ไหมฮะ โอ้
อาจจะไม่ได้ใช้ในห้องเรียนแต่ว่านอกห้องเรียนเนี่ยผมว่าได้ใช้แน่นอน ครับ
ไอ้หนังสือพวกเนี้ยมันมีอายุการใช้งานขนาดไหนครับถ้าเก็บ
ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษานะครับถ้าเกิดเก็บในห้องสมุดอุณหภูมิห้องปกติไม่ได้ติดแอร์เนี่ยก็อยู่ได้เป็น10ปี
อืม โอ้
ครับ
ท่านผู้ชมครับซื้อครั้งเดียวคุ้มแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับผม
ขอชมหนังสือต้องบอกว่า
ครับผม
อันนี้เรามีทุกรูปแบบแต่ว่าเหมือนต้องบอกนะท่านผู้ชมว่าสมัยนี้นี่หนังสือเดี๋ยวรบกวนให้ท่านผู้จัดการร้านถือนิดนึง
ได้ครับ ได้เลย
สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ
ครับผม
รุ่นที่เราเรียนนี่ไม่มีกระดาษสวยๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่มันกระดาษสีเหลืองๆหน่อย
ใช่
แล้วจะมีกลิ่นนิดๆ
อืม
ถ้าเป็นกระดาษ
เออนี่ไม่มีแล้วนะ
เป็นกระดาษคล้ายๆกระดาษรีไซเคิล
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้คือตัวหนังสือสีสันแล้วก็เขาเรียกว่าลายเส้นมันสวยมากขึ้น
ครับผม
คือทางโรงเรียนไหนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสมุทรปราการหรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ที่รับชมผ่านทาง YouTube ผ่านช่องทางไหนก็แล้วแต่นะฮะต้องบอกเลยว่าอยากได้หนังสือรูปแบบไหนเรามีหมด
ครับผม
ใช่ไหมฮะไหนมีแบบอันไหนสีสันสวยๆไหมครับว่าตอนนี้แบบเด็กเขาอยากเรียนแบบว่าสีสันแบบ
ใช่ครับ สีสันสวยงาม
มันโดนจริงๆเดี๋ยวเราจะเอานำภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยเมื่อวันเร็วๆนี้เรามีเขาเรียกว่าจัดงานที่เทศบาล
ครับผม
หนึ่งนะครับผมที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็เขาเรียกว่าจัดงานใหญ่เลยแหละโรงเรียนเทศบาลทั้งจังหวัดเนี่ยก็เขาเรียกว่าได้ใช้บริการของเรานะฮะเลือกหนังสือที่มีคุณภาพไปใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้จัดการโชว์นิดนึงว่าสีสมัยนี้นะฮะหนังสือเรียนสมัยนี้มันสวยมากเลย
มันเป็นสีแล้วกระดาษก็เป็นกระดาษปอนสีขาว
ครับ
สวยงาม
กลิ่นไม่มีท่านผู้ชมกลิ่นไม่มีนะครับต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วลายเส้นก็สวยแล้วมันดูน่าอ่านมากขึ้นอ่ะ
ไม่มีกลิ่น ครับผม ครับผม
ใช่ไหมครับเรียกว่าอยากได้สำนักพิมพ์ไหนเรามีจัดให้ได้หมด
มีให้ทุกสำนักพิมพ์ครับผมหนังสือต่างประเทศที่สั่งนำเข้าจากต่างประเทศเป็นหลักสูตรนานาชาติทางร้านก็รับสั่งนะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีสต็อกไว้ตรงนี้ ครับผม
เรามีทุกหมวดหมู่เลยใช่ไหมครับ
ทุกหมวดครับผมก็ตามกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ให้กำหนดว่ามี 8 หมวดสาระการเรียนรู้ทางร้านก็มีขายครบทั้ง 8 หมวดนะครับผมแล้วก็มีทุกสำนักพิมพ์ครับ
ครับแล้วเรามีหนังสือแบบทุกรูปแบบเรียกว่าเป็นร้านหนังสือชั้นนำแหละ ใช่ไหมครับ
ก็แต่ว่าที่เน้นเนี่ยคือเน้นหนังสือเรียนมากกว่าหนังสืออ่านเล่นหนังสือห้องสมุดเนี่ยทางร้านก็มีนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้สต็อกหรืออาจจะไม่ได้วางบนเชลฟ์เนี่ยมากนัก ครับ
อืมครับก็เดี๋ยวพอเราคุยเราได้มาทำความรู้จักเห็นรูปแบบทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองของร้านที่เขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดในแบบเรื่องเกี่ยวกับหนังสือของเขตชลบุรีละแล้วก็ทำการตลาดไปในหลายๆจังหวัดเลยเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันว่า เรามีแผนการตลาดแล้วก็ เป้าหมายอะไรยังไงกันต่อไปนะครับเดี๋ยวต้องพาไปที่ไหนนะพี่บิว
ได้ เดี๋ยวต้องพาไปที่โกดังครับผม
โอ้มีโกดังด้วย
มีครับ
เรียกว่าเก็บเป็นคลังหนังสือ
เป็นโกดังเก็บสินค้าใหม่ใช่ครับผมซึ่งออกไปนอกเมืองนิดนึง
ออกไปนอกเมืองนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าเก็บแต่หนังสือที่มีคุณภาพเพื่อส่งให้กับถึงมือลูกค้าอย่างนั้น
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปติดตามเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเดินดูในโกดังใหญ่มากๆเลยครับพี่บิว
ครับผม
อันนี้เป็นโกดังลูกแรกนี่ก็คือจะเก็บเกี่ยวกับหนังสือ
หนังสือเรียนอย่างเดียวเลยครับผม
เรียนล้วนๆเลยมีตั้งแต่ ประถม ยัน
ตั้งแต่ยันประถมวัยคือชั้นอนุบาลนะครับผมจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคนจัดหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
นะฮะ ทราบว่า
นี่น้องสาวผมเองครับ
ฮะน้องสาวมาจัดเองเลยฮะ
นี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีภาครัฐต่างๆอบจตำบล
หน่วยงานเอกชน
โรงพักอะไรทุกอย่างได้หมดเลย
โรงงาน
คือเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นหลักๆเนี่ยเรามีครบหมด
ทางร้านมีหมดครับผมใช่
เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเขียนอะมีครบหมดเลย
ใช่ครับ